ข้าแต่พระบิดาเจ้าเวลานี้ลูกขอบพระคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงใช้ลูกให้เป็นภาชนะเป็นท่อแห่งพระพรของพระบิดาไปยังพี่โป้ลูกรู้ว่าถ้อยคำของพระองค์นั้นมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์และเป็นชีวิตของพระเยซูคริสต์ถ้อยคำของพระองค์นั้นศักดิ์สิทธิ์และมีฤทธานุภาพ แทงทะลุกระทั่งจิตและวิญญาณแทรกแซงไปในไขข้อกระดูกทุกชิ้นส่วนของพี่โป้ได้บัดนี้เรารู้ว่าพี่โป้ต้องการพลังของพระเจ้าพี่โป้ต้องการการฟื้นฟูจากสวรรค์และพี่โป้ต้องการความกระตือรือร้นจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นแหล่งกำเนิดแห่งชีวิตและในพระองค์ไม่มีความตายแต่มีแต่ชีวิตของพระเจ้าเท่านั้นที่ดำรงอยู่ บัดนี้ขอบพระคุณพระองค์เราจะสถาปนาฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์เทลงมาอยู่ในร่างกายของเขาณบัดนี้และเดี๋ยวนี้เราสั่งจากเบื้องขวาพระหัตถ์ของพระบิดาเจ้าในสวรรคสถานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าว่าร่างกายของพี่โป้เอ๋ยจงมีกำลังขึ้นในพระนามของพระเยซูคริสต์จงมีกำลังขึ้นความเหี่ยวแห้งเอ๋ยจงกลับตื่นขึ้นจงกลับตื่นขึ้นในฤทธิเดชแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้าต้องจงกลับตื่นขึ้นในฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอบคุณพระบิดาเจ้าที่ <coughs> การกินและการดื่มของพี่โป้นั้นจงกลับมาเป็นปกติขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าทรงกระตุ้นเซลล์ทุกเซลล์อวัยวะทุกชิ้นและทุกระบบในร่างกายของเขาที่เสื่องซึมจากฤทธิ์ของยาเคมีบำบัดขอพระเจ้าทรงกลับเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ยังเสื่อมซึมและเป็นสิ่งตกค้างอยู่ในร่างกายนั้นจงกลับมาเป็นปกติขอบพระคุณพระเจ้าที่คำอธิษฐานที่ลูกสถาปนาไปนี้เป็นชีวิตของพระเยซูคริสต์เป็นพลังของพระเยซูคริสต์ที่เป็นขึ้นมาจากความตายและทรงสถิตเบื้องขวาพระหัตถ์ของพระบิดาเจ้าเราสั่งโดยความเชื่อของพระเยซูคริสต์เจ้าว่าร่างกายของพี่โป้เอ๋ยจงมีกำลังขึ้นจงสามารถกินข้าวได้เป็นปกติข้าแต่พระเจ้าและระบบความผิดปกติทางสายตาจากการที่เขาทำคีโมบำบัดมานั้นเราขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงปรับสมดุลในร่างกายของเขาบัดนี้เราเชื่อว่าพระเจ้ากำลังทำงานผ่านคำอธิษฐานและพระองค์จะต้องทำอย่างแน่นอนเพราะนี่คือน้ำพระทัยของพระเจ้าที่ประทานแล้วในพระนามของพระเยซูคริสต์เพราะพระเยซูคริสต์มาเพื่อพี่โป้จะมีชีวิตและมีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ขอพระเยซูคริสต์เจ้าทรงกู้ชีวิตของพี่โป้ออกมาจากพลังแห่งความตายและแดนผู้ตายพระบิดาเจ้าข้าในบ่ายวันนี้และตลอดทั้งวันนี้และจนถึงวันพรุ่งนี้วันต่อๆไปจนกว่าที่เขาจะเข้าสู่ระบบของการฉายแสงขอพระเจ้าทรงเสริมเรี่ยวแรงและกำลังให้กับเขาที่จะสามารถมีการกินการดื่มที่เต็มที่สามารถบำรุงร่างกายให้กลับมาแข็งแรงมีความพร้อมที่จะเข้าสู่ระบบการรักษาของการฉายแสงบัดนี้เราสั่งให้ร่างกายให้เซลล์ทุกเซลล์อวัยวะทุกระบบในร่างกายจงฟื้นขึ้นมาจากความตายจงมีพลังของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เจิมอยู่เหนืออวัยวะทุกชิ้นส่วนข้าแต่พระเจ้าเราขอพระเจ้าทรงปรับสมดุลที่สายตาของเขาให้กลับมาโฟกัสได้เต็มที่เหมือนเดิมขอพระเจ้าทรงโปรดให้สิ่งที่เป็นอื้ออื้ออึงอึงในหัวของเขา สิ่งที่เขารู้สึกว่าไม่สบายตัวและไม่สบายใจนั้นจงกลับสมดุลเพราะข่าวประเสริฐของพระเจ้านั้นเป็นเรื่องแผ่นดินของพระองค์และแผ่นดินของพระเจ้านั้นคือเรื่องของความชอบธรรมสันติสุขและความชื่นชมยินดีในพระเจ้าในพระวิญญาณบริสุทธิ์บัดนี้เราสถาปนาความชื่นชมดีความรักสันติสุขความปลาบปลื้มใจผลของพระวิญญาณการคิดแง่บวกการมองโลกด้วยความหวังการมีความรักของพระคริสต์ครอบครองอยู่บัดนี้ความรักของพระเจ้าพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์คือองค์พระตรีเอกภาพมีชัยชนะเหนือความเจ็บไข้ได้ป่วยมีชัยชนะเหนือทุกสิ่งแล้วเพราะความรักนั้นชนะทุกสิ่งและความรักของพระเจ้านั้นมีอำนาจชนะพลังแห่งความตายได้ขอบพระคุณพระองค์ที่จากเหตุการณ์เหล่านี้ที่เขากำลังอยู่ในขั้นตอนกระบวนการรักษาขอพระเจ้าสถิตอยู่เขาในทุกช่วงเวลาของความเจ็บปวดและความเจ็บป่วยเราขอสั่งแล้วเราขอเสริมสร้างเรี่ยวแรงเขาโดยคำอธิษฐานจากการเจิมแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าขอบคุณพระองค์ที่ถ้อยคำที่พระเจ้าตรัสในพระคัมภีร์ว่าคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมและมีจิตสำนึกว่าเขาเป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูคริสต์คือตัวลูกเองนั้นมันมีพลังและเกิดผลมากลูกขอบคุณพระองค์ที่พี่โป้ฟังคำอธิษฐานนี้โดยความเชื่อและพี่โป้เป็น receiver ที่เหมือนกับวิทยุทรานซิสเตอร์ที่รับพระพรของพระเจ้าได้อย่างเต็มเปี่ยมในเวลานี้ขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าพระบิดาพระบุตรพระวิสุทธิ์กำลังปรับจิตของเขาปรับวิญญาณเขาและปรับร่างกายของเขาให้เป็นเสมือนตัว receiver เป็น receptor ที่รับพระพรของพระเจ้าในการบำบัดรักษาอย่างเต็มเปี่ยมขอบคุณพระองค์ที่สิ่งนี้จงบังเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน